ก็คือประมาณ เก้าหมื่น บาท ของตัวนี้รวมกันก็ สองแสน แค่ตัว body นะแสนสามแล้ว โอ้ย
สวัสดีค่ะนดุจนะคะ วันนี้อยู่ที่สยามพารากอนค่ะ วันนี้เราจะมาซื้อ กล้องตัวใหม่ที่จะใช้ใน stepgeek Studio ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะคุณผู้ชม ซึ่งตัวกล้องเนี่ยมันก็คือ Lumix S วัน H ซึ่งเจ้า Lumix S วัน H ตัวนี้เนี่ย เอาตรงๆมันมีไม่กี่ร้านที่ขายหรอก ซึ่งนดุจก็เลือกที่จะมาซื้อร้าน Zoom Camera แต่ไม่ใช่สปอนเซอร์นะ ไม่ต้องห่วง เรามาดูกันว่ามันเจ๋งขนาดไหนนะไป ซึ่งเราจะบอกว่าปกติเนี่ยเราเป็น Lumix fan โดยตรงก็คือจริงๆในในโลกของการถ่ายวิดีโอเนี่ย จะได้รับการยอมรับกันอยู่ไม่กี่แบรนด์หรอก แต่ว่า Lumix นี่ถือว่าเป็น ของที่เราที่แบบคุ้นเคยคุ้นมือมากที่สุด แต่ว่าการเปลี่ยนจากตัวตัวเก่าอย่าง จี เอส ไฟว์ เอส มาเป็นตัวนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนก็คือว่า เนื่องจากว่าเซนเซอร์มันไม่เท่ากัน เนื่องจากว่า จี เอส ไฟว์ เอส เนี่ยมันเป็น Micro Four Thirds ใช่ไหมพอเรามาซื้อตัว เอ่อ Lumix S วัน H ปุ๊บเนี่ยมันเป็น full frame ก็ต้องมีการเปลี่ยนเลนส์ทั้งหมดเลย ก็คือต้องซื้อใหม่ทั้งหมด ซึ่งตัว body เดียวก็เป็นแสนแล้ว แล้วก็ตัวเลนส์เองก็ น่าจะเฉียดเฉียดแสนหนึ่งเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสุดท้ายเราจะเลือกใช้แบบไหน แล้วก็เพราะอะไรด้วยละกันสำหรับตัวของ Lumix ตัวนี้เนาะ S วัน H ตอนนี้เราก็อยู่ในร้าน Zoom Camera เรียบร้อยคุณผู้ชม ซึ่งเรากำลังรออยู่ตัวนี้เนี่ยโทรไปถามมาหลายที่แล้ว คือหลาย ๆ ที่จะมี body แต่ว่าจะไม่มี เลนส์ใช่จ้ะนี่ คือคือหลาย ๆ ที่มี body แต่ว่าจะไม่มีเลนส์ถ้าเกิดอยากได้เลนส์ด้วยเนี่ยต้องมาที่พารากอน อันนี้พนักงานอีกสาขาหนึ่งบอกมานะ สุดท้ายก็มาดูที่พารากอน ต้องดูว่าสุดท้ายแล้วเขาจะมีกี่เลนส์บ้าง อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เราอยากจะซื้อนั่นเองนะ ตัวนี้ก็จะเป็น f หนึ่งจุดสี่ ระยะ ห้าสิบ เป็น full frame นะ ก็ไม่ต้องคูณ ตัวนี้ แปดหมื่น กว่าบาทได้ละ แต่มันจำเป็นต้องใช้เพราะว่าจะเห็นว่าฉากใหม่ของ stepgeek ของเรามันก็คือแบบ จะต้องเป็นแบบนั้นแล้วอะอืม ตอนนี้เขาบอกเครื่องรออยู่ เดี๋ยวเครื่องเราจะมาเนาะ สุดท้ายแล้วนะ ตัวเครื่องก็ยังไม่มา งั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนดีกว่า คุณผู้ชมไปกินข้าวกันก่อนนะ วันนี้เป็น vlog สบายๆนะ ไม่ค่อยได้ทำเลยอ่ะกินข้าวกัน
ตอนนี้เราก็จะมาแวะกินก๋วยเตี๋ยวดูดีสยามก่อน ซึ่งคุณผู้ชมรู้ไหมว่าร้านนี้เนี่ยเขาเป็นร้านดังมากๆนะจ๊ะ ในอดีต ซึ่งนดุจก็ไม่ได้กินตั้งแต่เด็กอะ่ะ คือแบบนานแล้ว อันนี้จานนี้เท่าไหร่นะเก้าสิบบาทได้ปะ ใช่ปะ จำไม่ได้แล้วคุณผู้ชม มันชื่อ
ร้อยหนึ่งมั้ง
ร้อยหนึ่งมั้ง และสิ่งนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือนั่นเองแน่ๆซึ่ง จำไม่ได้ราคาเท่าไหร่ <laughs> จำไม่ได้เหมือนกัน เป็นหม้อไฟหมดเลยสองคน อันนี้มีข้าวด้วย ข้าวทำเป็นรูปหมีมา ไม่ได้ไม่ได้เห็นในรูปนี้นานแล้วนะ น่าจะเป็นตำนานแล้วนะรูปเนี้ย อันนี้เป็นหมูเด้งนะ ซึ่งต้องบอกน้ำจิ้มเขานี่แบบ เปรี้ยวปรี๊ดนำเลย เป็นไงเปรี้ยวปรี๊ดนำปะคือมัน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 เป็นเปรี้ยวนำแบบนำลอยมาเลยอะแต่ว่าก็มันก็พอกินได้นะ แต่ว่ามันเปรี้ยวนำไปหน่อยเนาะ ใช่ปะคือมันขาดมันขาดเค็มกับหวานตามมาแบบติดติดกัน อืมมันไม่ได้แย่นะคุณผู้ชมมันแค่เปรี้ยวนำนี่ก็นะใครที่ชอบเปรี้ยวๆแบบ น่าจะชอบอะแต่แต่มันเปรี้ยวนำมาเลยอะ อันนี้เป็น ผัดไวไวรวมมิตร พิชิตใจ <laughs> ขออนุญาตรับประทานก่อน อืม เฮ้ย จะบอกว่าตั้งแต่กินมาอันนี้อร่อยสุดเลย มาลองชิมดู จริงๆจริงๆถ้าชิมมานี่อร่อยสุดเลย อร่อยไหมอร่อยไหม เอออร่อยสุดเลย
เดี๋ยวที่นี่น่าจะอร่อย
เออเออเอาจริงเมื่อก่อนก๋วยเตี๋ยวดูดีมัน work กว่านี้นะแต่ว่าวันนี้กินไอ้ผัดไวๆนี้เอออร่อยว่ะ
ก็กินเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะบอกว่าเดี๋ยวนี้เราว่ามัน ไม่รู้เหมือนกันอะเราว่ามันไม่ได้แบบ ว้าวเหมือนเมื่อก่อนขนาดนั้นอะแต่มันก็ มันก็คือมันไม่ได้แย่เนาะ แต่มันแค่ไม่ได้ว้าวเท่านั้นเองอะใครมาก็อยากลองชิมก็ดูก็ตามนี้แล้วกัน นี่รีวิวอาหารแบบตรงไปตรงมาเพราะอะไรไหมวันนี้เราอ่านเว็บบอร์ดหนึ่งมา เขาบอกว่าเนี่ยไปกินตามแบบพวกรีวิวแบบ แบบตามเว็บบอร์ดอะไรเงี้ยหรือในกลุ่มอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ ไม่อร่อยอะไรเงี้ยเออซึ่งซึ่งเราโดนบ่อยมาก <laughs> ใช่ไหม จำได้ไหมที่เราแบบไปกินตามร้านรีวิวแล้วมันสุดท้ายแล้วมันไม่อร่อยอ่ะ เออแต่เมื่อกี้นี่รีวิวจริงแท้แน่นอนนะคุณผู้ชมอ่าโอเคไหมเดี๋ยวกลับไปซื้อกล้องกัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาท นะเดี๋ยวพี่เขาลดให้ <laughs> ส่วนนี้ก็จะเป็น ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดสี่ ของเรานั่นเองตัวนี้ แปดหมื่น อะไรแปดหมื่นเก้าพัน วะ
ใช่ครับ
ก็ เก้าหมื่น นะว่าง่ายๆรับไป สองตัวนี้รวมกันก็ สองแสน ตอนนี้ก็กำลังลองเลนส์ Sigma ด้วยเพราะว่า เลนส์ Lumix นี่ก็ราคาก็เอาเรื่องมากๆนะ ตัวนั้น เก้าหมื่น อ่ะ ก็จะมีเราต้องใช้ เราอยากใช้ตัวอื่นก็ต้องซื้อเมาส์มาใส่เป็น L เมาส์แต่ว่า อันนี้เป็น L อยู่แล้ว เดี๋ยวมาลองกันว่าไหนมันเหมาะกับเรา ตอนนี้เราก็เซ็ตกล้องเสร็จแล้วถ้าได้มีพี่ว่าหนึ่งคนพี่ชื่ออะไรฮะ
ชื่อแบงค์ครับ
คุณแบงค์นั่นเองเดี๋ยวคุณแบงค์จะสอนเราใช้คุณผู้ชมต้องบอกว่าปกติเนี่ยเราจะใช้ Micro Four Thirds เนาะคราวนี้ไม่เปลี่ยน full frame ปุ๊บแล้วต้องบอกว่าคือรวมๆแล้วมันหลายแสนไงซึ่งมันเลือกมั่วไม่ได้ต้องค่อยๆเลือกว่าแบบเลนส์ระยะนี้ได้หรือเปล่าแสงสีโทนนี้คุณชอบไหม
คือมันหลายแสนไงนะเพราะนั้นตั้งติก็ดีพูดง่ายคือพลาดไม่ได้นะอันนี้ก็ไหลจังเลยเนี่ยนะ ชีวิตเนาะไม่น่าเชื่อนะว่ามันจะกลับมาระบาดรอบนึงเนาะ
ครับ
นะคุณผู้ชมช่วยกัน นี่มาแล้วอุ้ยนี่มีมอนิเตอร์ข้างบนด้วยเหรอ
ครับมีมอนิเตอร์ด้านบน
แล้วก็มี แอล ซี ดี ตรงนี้
ครับ แอล ซี ดี แบบทิวได้
ก็คือบิดได้หมด
ครับ
อันนี้คือเหมาะกับสายวิดีโอเป็นหลัก
ครับ
เนาะคือมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งคุณผู้ชมชื่อว่า เอส วัน อาร์ ตัวนั้นจะเน้นภาพนิ่ง คล้ายๆตอนซื้อ จี เอส ไฟว์ กับ จี เอส ไฟว์ เอส นั่นเอง แล้วงี้ตัวนี้มันจะมีกันสั่นไหมพี่
มีครับ ที่ body
กันสั่นที่ body เลย
ครับ
ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างเล็กน้อยจาก ที เอส ไฟว์ เอส ที่เราใช้อยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นการปรับโฟกัสเนาะ
ครับ
อันนี้ก็คือ Single Continue แล้วก็ Manual เดี๋ยวนี้เขาเมื่อก่อนจะได้ เอ เอฟ เอส เอ เอฟ ซี
นี่ Vlog ก็จะเลือกตรงนี้
นี่โหมดนี้เป็นโหมดดึงสีที่ทาง stepgeek ใช้นะ แล้วก็จะมีการอัดวิดีโอแบบ สิบ บิตนั่นเองนะ ซึ่งจริงๆ Full เอช ดี สิบ บิตก็น่าจะพอแล้ว
ครับ
อันนี้ระยะ Full Frame คือดีมาก คือมันจะไม่ต้องถอยไกลเท่ากับ Micro Four Thirds เนาะ ปุ่มต่างๆ ตรงนี้ล็อก แล้วก็มีเขาเรียกปุ่มนะ กดดูรูปต่างนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับ Photo Style ทั้งหมดกันนั่นเอง
ใช่ Photo Style
โหมด M ก็หมุนในตรงนี้เหมือนเดิมเนาะ ซึ่งเราต้องการใช้โหมด Manual เนาะ
Manual Video
โอเค ซึ่งโหมด Manual เนี่ยคุณผู้ชมเราสามารถปรับได้ทุกอย่าง ซึ่งตรงนี้จะบอกค่าเราทั้งหมดเลย อันนี้สะดวกสบายมากๆ แล้วก็ตรงนี้มันจะสู้แสงแดดได้ดีกว่าใช่ไหมพี่มันจะเห็นชัดกว่า
ครับ เพราะมัน
ว่า ไอ เอส โอ เท่าไหร่ white balance เท่าไหร่ shutter speed เท่าไหร่ ค่า F เท่าไหร่
ความไวแสงแดด
ซึ่งตอนนี้เนี่ย ค่า F ของเลนส์ตัวนี้เนี่ย ตัวละ เก้าหมื่นของเราเนี่ยมันคือ สองจุดแปด ตัวนี้เป็นตัว S Pro เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองปรับค่า F กัน ลองดูสิ นี่
อันนี้กว้างสุดสองจุดแปด
ใช่ F เนี่ยยิ่งน้อยก็จะรูรับแสงกว้างนะคุณผู้ชม ถ้าอยากให้เบลอเยอะๆ เราก็ต้องเปิดค่า F เยอะๆไว้นะคะ ก็คือ สองจุดแปด
สองจุด
โอเค แต่ปรับ auto นี่คือ Lumix ฉลาดมากนะ ในการปรับค่า ไอ เอส โอ ต่างๆ เนาะ นี่คุณผู้ชมดูดิ พลังแห่ง Full Frame และ F หนึ่งจุดสี่ นะ อันนี้ก็จะถ่ายสินค้าแล้วมันก็จะโดดเด่นขึ้นนะ อันนี้ก็ถ่ายแค่แบบ เท่าที่เรา คือร้านนี้ดีมาก เขาไปเอาหาเลนส์ Sigma มา ซึ่งโอเค คุณภาพถ้าลองเล่นๆดูเนี่ย คือมันอาจจะสู้พวกตัวเลนส์ระดับท็อปของ Lumix ไม่ได้ แต่ราคามันก็ห่างกันเยอะ อย่างเช่นตัวนี้ ห้าสิบ หนึ่งจุดสี่ เหมือนกันของ Sigma ตัวนี้ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย แต่ถ้าเราซื้อ ห้าสิบ หนึ่งจุดสี่ ของ Lumix ตัวนี้ ใช่ปะ ใช่
แปดหมื่นห้าเก้า
ก็คือประมาณ เก้าหมื่น บาท คือมันห่างกันเยอะมากคุณผู้ชม มันเกินสองเท่าอีกนะ มันเกินคูณสองอีกอะ ก็เลยรู้สึกว่าถ้าลองมาโอเค มันอาจจะ drop กว่าระดับหนึ่ง แต่ว่ามันก็ ถูกกว่าเยอะอะ ทำให้เรามีเงินไปซื้อเลนส์อื่นเพิ่มได้อีกอะ อืม ประเสริฐมากร้านนี้ อ่ะพี่ ใส่กันเถอะ ลุย อันนี้ก็คือถ่ายด้วย Sigma นั่นเอง ซึ่งเมื่อเราเทียบกับตอนที่เราใช้ของ Lumix แล้วเนี่ยจะเห็นว่า bokeh มันก็จะมีความต่างกัน พี่บอกว่า bokeh สะอาดกว่า แล้วก็ระบบ auto focus เนี่ยสังเกตว่าถ้าใช้ Lumix มันจะค่อนข้างล็อกได้แม่นยำกว่าพอสมควรเหมือนกัน แต่ราคามันก็ห่างกันเยอะนะ ถ้าเกิดเราแบบปรับตัวกับมันได้ เราก็จะมีเงินไปซื้อเลนส์อื่นเพิ่ม ใช่ไหมพี่ แต่มันก็ห่างกันเยอะ สามหมื่นกับเก้าหมื่นอ่ะ สามเท่าวะ โอ้ย เฉพาะค่าตัวหนูเนี่ย เป็นแสนเลยนะ แค่ตัว body นะ แสนสามแล้ว โอ้ย
ก็เป็นอันซื้อเรียบร้อยนะ โดนไปประมาณ สองแสนกว่าบาทนะ เฮ้ย เหนื่อยมากๆนะคะ ราคาก็แพงมากๆ แต่ว่ามันจำเป็นจริงๆ เพราะว่าเรารายการเรามันยังยกระดับสู้คนอื่นไม่ได้ในหลายๆจุดเนี้ยมันก็จำเป็นต้อง
ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอล่ำลากันเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะยังไงเดี๋ยวใครที่ชอบนะคะไลฟ์สไตล์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย กดติดตามด้วย แล้วก็อย่าลืม นะคะ เดี๋ยวจะมีรีวิวกล้องตัวนี้แน่นอนนะคะ รอใช้เป็นสักแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวมารีวิวให้ดูเจอกันใหม่เทปหน้านะคะหวังว่าจะชอบกัน บาย